สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาที่ ทุ่งนานะครับ วันนี้มารับจ้างฉีดยานะครับ เป็นยา ฆ่าหญ้านะฮะในทุ่งนานะครับ วันนี้ก็ พามาชมบรรยากาศนะครับ ทุ่งนาฮะ ระหว่างที่รอ เจ้าของนานะครับ เอายามาเราก็ นั่งรอนะครับ นะฮะ ก็วันนี้ก็มาคุย กันเรื่อง มันสำปะหลังกันดีกว่าครับ เพราะว่าผม ปลูกมันสำปะหลังซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จากที่แบบว่า ผ่านการคิดมาแล้วนะฮะว่า แนวโน้มปลายปีและต้นปีราคาจะดีนะครับ แล้วก็ปีนี้ผมก็ทดลองปลูกมันพันธุ์แว็กซี่นะครับ ซึ่งปลูกค่อนข้างห่างนะฮะ 90 เซนนะ ในใจก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันนะครับว่า ต้นหนึ่งมันจะโตได้เป็น10 โลหรือเปล่านะฮะ แล้วก็มันแว็กซี่ของผมก็ตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ งามนะครับ งามงามหัวก็ประมาณเริ่มด้ามมีดนะครับ ประมาณ 3-4 เดือนแล้ว นะฮะ แต่มันก็จะโตไม่เสมอกันนอกจากจิ้มไป เรื่อยๆครับทุกวันนะครับ 3-4-5 คนนะ กว่าจะเสร็จก็พอดีมันก็คนละรุ่นเลยนะฮะ มันก็ อาจจะอยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์ของดินตรงนั้น ด้วยนะครับ ในการปลูกผมก็รองพื้นด้วย ขี้วัวนะครับ ก็ไปซื้อมาแล้วก็มากองไว้นะครับ ไม่ทำอะไรกับมันหรอกเหมือนหมักไว้ฮะ ธรรมชาตินะครับ พอถึงก่อนที่จะทำการจิ้มมันนะครับ ผมก็ไปจ้างรถมาหว่านนะครับ ก็ใช้ทุนไปประมาณ เดี๋ยวคำนวณให้ฟังเลยนะฮะ ก็ประมาณซื้อขี้วัวเขาประมาณ 2,500 นะครับ ตักได้1พ่วง พ่วง10 ล้อใหญ่นี่ครับ1พ่วง เหมาลุงแกมาครับ ก็ตักได้1พ่วงนะฮะ ซื้อขี้วัว 2,500 แล้วไปตักเข็นมาอีกค่าตักค่าเข็นก็ 3,500 ต่อพ่วงครับ ก็เป็นเท่าไหร่นะ 5,000 6,000 บาทนะครับ แล้วก็ มาจ้างหว่านอีก 6,000 บาทนะครับ ก็จะเป็น 12,000 นะครับ ก็คือเราหว่านได้เป็น 20-30 ไร่เลยนะฮะ จะดูพ่วงหนึ่งพ่วงหนึ่งก็2ตู้ใหญ่ๆใช่ไหมครับ อันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเจริญงอกงามได้เลยค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่าพื้นเก่าเป็นผมเป็นแปลงอ้อยนะครับ สำหรับมันแม็กซี่ แล้วก็ผมก็เอาขี้วัวนะครับ ซื้อมาตั้งแต่ปลายปีนะครับมากองไว้นะครับ แล้วก็ เอารถมาหว่านนะครับ ก็มันก็โตค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี้เรามาคุยกัน ถึงเรื่อง แนวโน้มราคานะครับ ผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลา ติดตามเท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องราคา แต่คาดการณ์เลยนะครับว่าปลายปีนี้ราคามันสำปะหลังก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ ตอน เมื่อวานนี้เห็นลงแป้งแถวๆนครราชสีมาซื้ออยู่ 30% แป้งประมาณ 3.65 บาท นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ 20% 25% 25% แป้งนี่อยู่ประมาณสัก 3.15 บาทนะครับ ซึ่งมันราคามันก็ไม่ต่ำเท่าไหร่นะฮะ ไม่ได้ต่ำเท่าไหร่ ผมคาดการณ์ว่าปลายปีเนี่ยตุลาเนี่ย เป็นต้นไปเนี่ยถึงต้นปีหน้าเนี่ย ราคามันก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้อีกครับ นะฮะ ส่วนผมเองนะครับผมเองปีนี้ปลูกแว็กซี่นะครับ ก็มัวแต่จะรับจ้างฉีดยานะครับ ก็โอ้โหแปลงมันเริ่มรกแล้วนะครับ ก็เลย จ้างเขาไปฉีดยาไล่ร่องนะครับ เมื่อวานนี้ครับ ก็ไม่ได้มารับจ้างฉีดยานะฮะ ก็ยังไม่เสร็จครับ ก็ฉีดกันไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ปลายปีนี้ก็มันก็คาดว่าจะขึ้นครับ ผมเองผมปลูกมันเกือบหมดนะครับ ปลูกอ้อยไว้แค่5ไร่นะครับ ไว้ทำพันธุ์นะครับ แล้วก็ยังเหลืออีก7ไร่นะครับ ที่ยังไม่จิ้มมันนะครับ ก็รอฝนนะครับ ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงนะฮะฝนทิ้งช่วง ถ้าเป็นมันรุ่นก่อนเราไม่มีผลกระทบอะไรเลยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเราโตหมดแล้วนะฮะว่าผมมานี้หน่อยๆนะครับ นะฮะก็เป็นกำลังใจที่ให้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้จิ้มมัน แล้วก็คนที่ไม่หยอดข้าวโพดนะครับ ขอให้ฝนมานะครับ มา ให้เราได้หยอดได้ทำกินกันนะครับ ก็วันนี้ก็ ชมบรรยากาศแบบทุ่งนานะฮะผมก็มานั่งกินข้าวเหนียวไก่ย่างนะฮะแล้วก็น้ำเปล่า <laughs> แล้วก็วิตามินซีนะครับก็ ระหว่างรอลูกค้ามานะฮะ รอเจ้าของนามานะครับ ก็ เนี่ยทิวดูวิว สวยไหมครับนี่ไหมสวยไหม สวยสดงดงามทุกสิ่งอย่างนะฮะ ยกเว้น คนพูดนี่นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ เอ้ย ใครที่จะปลูกมันก็ช่วงนี้ก็ปลูกได้แล้วนะครับ นะฮะ นี่ก็พาชมบรรยากาศยามเช้าๆทุ่งนา ข้าวก็ที่นี่หว่านมาแล้วนะครับ ที่นี่ หว่านมาแล้ว ดูนะ เขียวไหม อันนี้ไม่ใช่หญ้านะข้าวครับ เพราะว่ารอบที่แล้วผมฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ เขาก็หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วข้าวก็ขึ้นเขียว สวยดีนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมต้องการ คนติดตามอีกสัก นิดหน่อยนะครับสัก 400-500 คนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวมีเวลาก็จะหาข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันนะครับ นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะพาไปดูหัวมันนะครับ ระหว่างไอ้แขกดำนะครับ กับแว็กซี่ว่าอะไรจะเจ๋งกันนะฮะ เพราะว่า ก็หวั่นใจเหมือนกันแว็กซี่ปลูกห่าง แต่ความงามก็โอ้โหสุดยอดนะครับ 5-6 กิ่งฮะก็ ที่บ้านก็เริ่มหักกิ่งไปเรียบร้อยนะครับ ก็ 3-4 เดือนนะครับ ก็หักกิ่งไปเรียบร้อยแล้ว เหลือไว้ 2-3 กิ่งนะครับ นะฮะเพราะว่าโอ้โห มันแน่นเลยอะพอหักเสร็จปั๊บ ก็โล่งหน่อยครับขนาดร่องห่างจิ้มห่างก็ยังแน่นนะคิดดูสิครับ นี่ก็เลยหักกิ่งเรียบร้อยแล้วก็ รอฝนลงครับฝนใหญ่ลงก็จะหาปุ๋ยมาหว่านนะครับ แต่ก็ยังไม่มีเงินเลยนะครับ ที่จะซื้อปุ๋ยนะฮะ ก็ ลำบากอยู่นะฮะนี่ฮะเกษตรกรนะครับ ครับเกษตรกรตัวปลอมนะครับตอนนี้ก็เป็นเกษตรกรตัวจริงนะฮะ ปีที่แล้วก็เป็นตัวปลอมนะครับ ก็ศึกษาไปครับ เรียนรู้ค้นคว้านะครับ แล้วก็ ลงมือทำนะฮะ ไงช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ